ชาวเน็ตบางส่วนตั้งคำถามว่าทำไมน้องยังไม่ดัง ไม่เห็นพ่อแม่มาดูแล พอน้องมีชื่อเสียงแล้ว ถึงเพิ่งปรากฏตัว
ฝากติดตามช่อง NEWSUniverseTV ของพวกเราด้วยนะคะ ในฐานะทีมข่าวผู้เก็บเรื่องราวดีๆ จากทั่วประเทศ เราเชื่อว่าพลังบวก คือสิ่งที่ควรถูกเล่าต่อให้ไกลที่สุด หากคุณชื่นชอบเรื่องราวของน้องต้นข้าว หรืออยากติดตามข่าวดี ข่าวอบอุ่นหัวใจ ข่าวศิลปวัฒนธรรม และแรงบันดาลใจจากทุกมุมของสังคม ขอแรงทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่อง NEWSUniverseTV เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเรา และเพื่อให้เรื่องราวของคนดีๆ อย่างน้องต้นข้าว ได้ส่งต่อไปถึงหัวใจของทุกคน เป้าหมายของเราคือ 100,000 Subscriber และคุณคือหนึ่งในพลังสำคัญที่ทำให้เราก้าวไปถึงตรงนั้นได้
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ดิฉันจะพาทุกท่านมาติดตามประเด็นร้อนในโลกออนไลน์ ที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมากในตอนนี้ เกี่ยวกับน้องต้นข้าว เด็กหญิงมากความสามารถที่กำลังโด่งดัง และเป็นขวัญใจของคนทั้งประเทศค่ะ แต่เมื่อชื่อเสียงมาถึง เรื่องราวในครอบครัวก็กำลังกลายเป็นกระแสที่หลายคนจับตามอง จนเกิดดราม่าในโลกโซเชียลค่ะ จุดเริ่มดราม่า เรื่องราวนี้เริ่มจากภาพถ่ายที่น้องต้นข้าวไปเที่ยวและถ่ายรูปกับคุณพ่อคุณแม่ ถูกเผยแพร่ใน TikTok และ Facebook จนมีชาวเน็ตบางส่วนตั้งคำถามว่าทำไมน้องยังไม่ดัง ไม่เห็นพ่อแม่มาดูแล พอน้องมีชื่อเสียงแล้ว ถึงเพิ่งปรากฏตัว เสียงวิพากษ์นี้ลุกลาม และกลายเป็นกระแสร้อนแรงในสังคมออนไลน์ค่ะ เบื้องหลังชีวิตครอบครัว ถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่วัยเด็ก น้องต้นข้าวเติบโตมากับคุณย่านี หลังจากคุณพ่อคุณแม่แยกทางกันตั้งแต่เธอยังเล็ก คุณย่าเป็นผู้เลี้ยงดูอย่างใกล้ชิด พาไปประกวดร้องเพลงตามเวทีต่างๆ และคอยผลักดันความสามารถของหลาน จนวันนี้น้องต้นข้าวก้าวขึ้นมาเป็นศิลปินดาวรุ่งค่ะ และเพราะความผูกพันนี้เอง หลายคนจึงรู้สึกว่า ตัวจริงเบื้องหลังความสำเร็จ คือน่าจะเป็นคุณย่าเพียงคนเดียว เสียงจากครอบครัว ล่าสุด คุณย่านี ครูนิว และน้องต้นข้าว ได้ออกมาพูดเพื่อตอบคำถามของสังคมแล้วค่ะ คุณย่านีกล่าวอย่างจริงใจว่า พ่อแม่เขาไม่ได้ทิ้งหลานนะ เขาแค่แยกทาง แต่ก็ติดต่อกันมาตลอด ถ้าทิ้งจริงๆ ป่านนี้ย่าคงเอาไม้ทุบหัวไปนานแล้ว ส่วนน้องต้นข้าวเองก็พูดด้วยความกตัญญูว่าสำหรับต้นข้าว พ่อแม่ทำหน้าที่ดีที่สุดแล้วค่ะ ยังไงพ่อแม่ก็คือพ่อแม่ ไม่มีใครแทนได้
แล้วทำไมญาติเยอะจัง
ไม่ใช่ว่าญาติที่จะโผล่มานานแล้วเขาอยู่ข้างๆเรามานานแล้ว
ออกไป
เห็นถามกันเยอะมากในเฟซอ่ะ
เนาะแต่ตอนเนี้ย
เห็นพูดกันเยอะมาก เราก็พยายามอธิบายแล้วนะว่าเขาไม่ได้เลิกกันเอ้ยเขาไม่ได้ทิ้งต้นข้าวเขาแค่แยกทางกัน
ย่า แค่นั้น ตอนนี้ระบุสั้นๆว่าเขาแยกทางกัน
แค่นั้นจริงๆ
แต่พ่อกับแม่ก็ไปมาหาสู่ต้นข้าวตลอด
ก็ยังติดต่อหาต้นข้าวตลอดพ่อแม่เขาไม่ได้ทิ้งเขาไม่ได้มาเขาก็โทร
ว่าเป็นยังไง
เขาก็ทำหน้าที่
เขาก็จะคุยกันตลอด
ทำหน้าที่พ่อ
พ่อกับแม่ได้ดีที่สุด
ใช่
กับแม่ได้ดีที่สุดแล้ว
ต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองดีที่สุดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ใช่
ทีนี้ถ้าอยากรู้รายละเอียดยิบย่อย
ถ้าไม่ดีย่าตีหัวแตกไปแล้วลูกย่า
คำพูดนี้ทำให้หลายคนซาบซึ้ง และคลายความเข้าใจผิดลงไปบ้างค่ะ วิเคราะห์ ปรากฏการณ์ คุณผู้ชมคะ เหตุการณ์นี้สะท้อนให้เห็นว่าโซเชียลมีเดียสามารถสร้างทั้งพลังบวก และพลังลบได้พร้อมกัน หลายครั้ง สังคมตัดสินครอบครัวใดครอบครัวหนึ่ง จากเพียงภาพไม่กี่ภาพ โดยไม่ได้เข้าใจความจริงที่ซับซ้อนเบื้องหลังค่ะ และในอีกมุมหนึ่ง ดราม่านี้ยังทำให้เราเห็น ความคาดหวังของสังคม ต่อคำว่าครอบครัว หลายคนอยากเห็นพ่อแม่อยู่กับลูกเสมอ แต่ในชีวิตจริง ไม่ใช่ทุกครอบครัวที่จะเป็นแบบนั้นได้ บทเรียนจากครอบครัวน้องต้นข้าว กรณีของน้องต้นข้าวจึงสอนเราว่า ครอบครัวไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ แต่ถ้ามีความรักและการสนับสนุน เด็กก็สามารถเติบโตได้อย่างแข็งแรง บทบาทของพ่อ แม่ และย่า ล้วนสำคัญ และไม่มีใครแทนกันได้ และสิ่งสำคัญที่สุด เด็กไม่ควรถูกดึงมาเป็นศูนย์กลางของดราม่า แต่ควรได้รับกำลังใจให้เติบโตอย่างงดงามค่ะ บทสรุป ท้ายที่สุด น้องต้นข้าวไม่ได้เป็นเพียงศิลปินตัวน้อยที่มีความสามารถ แต่ยังเป็นกระจกสะท้อนให้สังคมไทยได้ทบทวนว่า ความหมายของครอบครัวที่แท้จริงคืออะไร แม้จะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากมาย แต่สิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนไปเลยก็คือ ความรักจากคุณย่า ความห่วงใยจากคุณพ่อคุณแม่ และกำลังใจจากแฟนๆทั่วประเทศค่ะ นี่คือเรื่องราวของน้องต้นข้าว ที่มากกว่าความน่ารักบนเวที แต่ยังเป็นบทเรียนสำคัญของสังคมออนไลน์ยุคนี้ น้องต้นข้าว เติบโตมากับการเลี้ยงดูอย่างอบอุ่นจากคุณย่านี ผู้เป็นทั้งย่าและเสาหลักของชีวิต เรื่องราวของเด็กหญิงคนหนึ่ง ที่เติบโตมากับความรัก ความฝัน และเสียงเพลง วันนี้ทางเราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักเส้นทางชีวิตของน้องต้นข้าว เด็กหญิงผู้มากความสามารถที่เริ่มจากเวทีเล็กๆ จนก้าวสู่แชมป์ 68 สมัยรายการดัง พร้อมทั้งยังไม่ละทิ้งการเรียน เรื่องราวของเธอจะสร้างรอยยิ้มและแรงบันดาลใจให้คุณได้อย่างแน่นอน น้องต้นข้าวเติบโตมากับการเลี้ยงดูอย่างอบอุ่นจากคุณย่านี ผู้เป็นทั้งย่าและเสาหลักของชีวิต คุณย่านีไม่เพียงดูแลเรื่องความเป็นอยู่ แต่ยังสนับสนุนความฝันด้านการร้องเพลงอย่างเต็มที่ พาน้องไปประกวดตามเวทีต่างๆ ตั้งแต่อายุยังน้อย เวทีแรกที่น้องได้ขึ้น คือไมค์ทองคำเด็กเมื่อ 7 ปีก่อน การปรากฏตัวครั้งนั้นไม่เพียงแต่ทำให้ผู้ชมทึ่งในเสียงร้อง แต่ยังมีช่วงเวลาที่ตราตรึงใจ เมื่อคุณย่านีขอโอกาสให้หลานสาวได้พบกับคุณพ่อที่อยู่ในเรือนจำพิเศษ ภาพประกอบคลิปย้อนอดีต ไมค์ทองคำเด็ก ช่วงขอพบพ่อ และในที่สุด ความฝันเล็กๆของเด็กคนหนึ่งก็เป็นจริง เมื่อทางรายการ Workpoint ได้พาน้องไปพบคุณพ่อ ภาพแห่งความสุขครั้งนั้นยังคงอยู่ในใจของน้องต้นข้าวและครอบครัวจนถึงวันนี้ เวลาผ่านไป 7 ปี เด็กหญิงตัวเล็กวันนั้น เติบโตขึ้นพร้อมเสียงที่ทรงพลังยิ่งกว่าเดิม น้องต้นข้าวกลับมาอีกครั้งบนเวทีใหญ่ในรายการดวลเพลงชิงทุน บทเพลงที่เลือกในวันนั้น คือแม่พุ่มพวง ดาวเรืองดาวโรย เสียงที่เปี่ยมไปด้วยอารมณ์ ถ่ายทอดอย่างลึกซึ้ง ทำให้กรรมการทั้งสามถึงกับอึ้ง และผลก็คือ น้องสามารถโค่นแชมป์เก่าได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ขึ้นเวที จากชัยชนะครั้งนั้น น้องต้นข้าวได้ก้าวเข้าสู่เส้นทางของการเป็นแชมป์และรักษาตำแหน่งได้ต่อเนื่องยาวนานถึง 68 สมัย กลายเป็นหนึ่งในผู้แข่งขันที่สร้างสถิติบนเวทีนี้ แม้ในที่สุดจะต้องพ่ายแพ้ เพราะลืมเนื้อเพลง แต่ไม่มีครั้งไหนที่น้องจะไม่ทุ่มเทเต็มร้อยบนเวที และทุกครั้งที่ร้องเพลง น้องก็ถ่ายทอดจากหัวใจ เบื้องหลังความสำเร็จนี้ยังมีอีกหนึ่งบุคคลสำคัญ ครูนิว ครูที่โรงเรียนของน้องต้นข้าว ผู้คอยดูแลทั้งเรื่องการเรียน และช่วยแกะเพลงให้สำหรับการประกวด ครูนิวอยู่เคียงข้างน้องตั้งแต่ยังไม่เป็นที่รู้จัก จนวันนี้ก้าวมาเป็นผู้จัดการส่วนตัว ช่วยดูแลงาน
ฝากติดตามช่อง NEWSUniverseTV ของพวกเราด้วยนะคะ ในฐานะทีมข่าวผู้เก็บเรื่องราวดีๆ จากทั่วประเทศ เราเชื่อว่าพลังบวก คือสิ่งที่ควรถูกเล่าต่อให้ไกลที่สุด หากคุณชื่นชอบเรื่องราวของน้องต้นข้าว หรืออยากติดตามข่าวดี ข่าวอบอุ่นหัวใจ ข่าวศิลปวัฒนธรรม และแรงบันดาลใจจากทุกมุมของสังคม ขอแรงทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่อง NEWSUniverseTV เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเรา และเพื่อให้เรื่องราวของคนดีๆ อย่างน้องต้นข้าว ได้ส่งต่อไปถึงหัวใจของทุกคน เป้าหมายของเราคือ 100,000 Subscriber และคุณคือหนึ่งในพลังสำคัญที่ทำให้เราก้าวไปถึงตรงนั้นได้